สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ พาไปชมทุเรียนนะครับ ได้มาสามรุ่นนะครับ สรุปตอนแรกบอกว่ามีดอกสี่รุ่น รุ่นสุดท้ายร่วงไม่เหลือสักลูก ไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียว ตอนนี้คือได้มาสามรุ่นเต็มๆนะครับ อันนี้คือรุ่นแรก ก็กำลังจะตัดละ ใกล้ละ รุ่นแรก อายุประมาณร้อยกว่าวันละ ต้นนี้มีสองรุ่นก็คือมี รุ่นแรก รุ่นลูกใหญ่นี่ หมอนทองนะครับ นี่กับรุ่นสอง ก็อยู่ข้างบน มีประมาณสักสองรุ่นนี้ประมาณสัก ยี่สิบกว่าๆสามสิบ มาชมกันนะครับทำมาทั้งปีได้มาสามรุ่นครับ ส่วนอันนี้อันนี้มีรุ่นเดียวเลยครับ มีรุ่นแรกรุ่นเดียวเลย กำลังจะไป เมืองจริงแล้วครับ กำลังจะไปเมืองจริง ก็พาชมนะครับ ทั้งสวนรุ่นแรกมีประมาณ สี่ร้อยลูก รุ่นนี้ก็แก่ประมาณวันที่ยี่สิบนี่แหละครับ แล้วก็มีรุ่นสองก็คือรุ่นนี้ครับ รุ่นสองนี่ก็ประมาณสี่ร้อยลูกเหมือนกัน อันนี้อายุน่าจะประมาณสักเจ็ดสิบวัน ไอ้ต้นนี้ประมาณสามสิบลูกอันนี้ไม่สวยสักลูกนึงเลย นี่กระจุกนี้ประมาณสิบกว่าลูกเน้นๆ ทั้งกิ่งนี้เน้นๆลูกใหญ่สวยเลย แล้วก็มี รุ่นสองอยู่ปะปลายนี่มีสามรุ่นเลย นี่เป็นรุ่นสอง ปะปลาย ต้นนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนต้นนี้มีอยู่ สามลูกอยู่บนยอด ตัดไปแล้วหนึ่งเหลือสองมองไม่เห็นแล้วครับ ตัวนี้ รุ่นแรก กิ่งเดียวก็ประมาณสิบลูกเน้นๆสวยๆตัวนี้โดนน้ำท่วมไปปีนี้หลังจากโดนน้ำท่วมประมาณปีหกสี่เพิ่งกลับมา ก็ได้สวยๆ หลายลูกอยู่ นี่ครับโดนน้ำท่วมตายแล้วปลูกแทน ก็ต้องรอเวลามีลูก ส่วนต้นนี้ ต้นนี้มีสองรุ่น มีรุ่นแรก กับรุ่นสอง นะครับย้อนแสงหน่อย ผาเดินชมนะครับทำมาทั้งปีครับ ต้นนี้ก็โดนน้ำท่วมเพิ่งกลับมาเหมือนกัน กลับมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็มีประมาณมีรุ่นสองส่วนใหญ่ มาสัก สิบกว่าลูก อันนี้ก็มีสองรุ่น รุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง ทุเรียนพวงครับ มันย้อนแสงนะ แต่ว่าเป็นกระจุกแล้วทุเรียนพวง มีไม่กี่ลูกแต่น้ำหนัก เน้นๆ ตัวนี้ มันย้อนแสงนะครับ แต่ต้องรีบถ่ายครับอาทิตย์หน้าน่าจะได้ไปเมืองจีนแล้ว ถ้าไม่ถ่ายไว้นี่คงไม่ได้ดูแล้วครับ เดี๋ยวพ่อค้ามาพาไปเมืองจีนแล้ว นี่ก็มี สองรุ่น ต้นมันค่อนข้างโทรมเพราะว่ามันดกทุกปีครับ ต้นนี้ กี่ปีกี่ปีก็มีแต่เข้ เข้ทุกปี เข้ทุกปี แต่ก็ อยู่ที่ประมาณปีละสิบกว่าลูกครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเข้แต่ก็ ขายได้อยู่ ฝนหึมๆมาแล้วครับ อันนี้ก็มีอยู่บนยอด รุ่นสุดท้ายอันนี้รุ่นสุดท้าย มองไม่ค่อยเห็น ย้อนแสง อันนี้ก็มีรุ่นสุดท้ายเยอะครับแต่มันมองไม่ค่อยเห็นย้อนแสง คือรุ่นแรกที่เป็นลูกใหญ่มีประมาณสี่ร้อยกว่าๆแล้วก็รุ่นนี้รุ่นสองทั้งสวนก็ประมาณสี่ร้อย แล้วรุ่นสุดท้าย ไอ้รุ่นที่ประมาณกระป๋องนม อันนี้ประมาณสองร้อยรวมๆก็เกือบเกือบพันนะครับแต่แตะพันนิดๆกว่าจะกลับมาพันได้ ปีแรกได้พัน ประมาณปีหกสาม หกสี่น้ำท่วมตายหมด จบ กว่าจะตั้งหลักได้หลังจากโดนน้ำท่วม บำรุงมันอยู่นานครับกว่าจะกลับมา ก็ปีที่แล้วนี่ได้ประมาณสี่ร้อยลูกมั้ง ปีนี้กลับมาเป็นหนึ่งพันละ ใช้เวลานะครับหลังจากโดนน้ำท่วม ตายไปยี่สิบต้นครับต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย นี่นี่รุ่นแรก แจ่มอยู่ นี่ครับรุ่นสุดท้าย ตอนนี้ประมาณสิบกว่าลูก มันดูยากนิดนึงครับฝนมันจะตกมันย้อนแสง แต่ต้องรีบถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีให้ถ่ายละเดี๋ยวจะได้ไปเมืองจริงละ พ่อค้ามาเล็งไว้แล้วครับ ใกล้ได้ไปเมืองจริงแล้ว ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายแล้วครับจบ ต้องรีบถ่ายไว้ก่อน นี่ มันเป็นต้นคู่นะครับอีกต้นหนึ่งปีที่แล้วมันมีลูกเยอะปีนี้เลยไม่มีเลยมีอยู่ฝั่งเดียว นี่ ต้นนี้ก็มีสองรุ่น มีรุ่นแรกกับรุ่นท้าย ก็รวมๆก็ประมาณ ยี่สิบลูกได้อยู่ดีอยู่ อย่างต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ดกทุกปี นี่น่าจะประมาณสักสามสี่สิบลูกอยู่ รุ่นแรกล้วนๆครับรุ่นเดียวเลย ดกทุกปี ต้นนี้มันมีหลงมา หลงมารุ่นแรกเลยตัดไปแล้วห้าลูก นี่มีรุ่นสองกับรุ่นสาม รวมๆแล้วต้นนี้ก็ประมาณยี่สิบลูกครับ ส่วนต้นนี้ต้นเล็กเพิ่งออก ปีที่สอง ได้มาสามลูก ก็ยังดีอันนี้ฮะอันนี้รุ่นสอง รุ่นสองนี่ก็สวยนะครับเจอฝนเข้าไปลูกเป่งใหญ่สวยแทบจะไม่ต้องบำรุง แต่ก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยผมใส่ อาทิตย์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยพ่นอาหารเสริมอาทิตย์ละครั้ง แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ใส่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใหญ่เกิน เนี่ย ดกพอตัว นี่ครับปีนี้ค่อนข้างดีเลยมาดีเลย อากาศมัน ใช้ได้ครับ ปีที่แล้วอากาศร้อนลูกไม่เบ่ง ปีนี้ลูกกลมสวยใหญ่ พาชมนะครับ พาชมต้นที่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นท้ายก่อน นี่รุ่นสอง ลูกใหญ่ๆเบ่งๆเป้งๆครับรุ่นนี้ ได้ฝน แต่ก็ต้องพ่นยาลาถึงๆนะครับ ไม่งั้นเจอ เชื้อราเข้าไป เป็นท็อปขึ้นมาแล้วยุ่ง แต่ผมพ่นประมาณสองครั้งแล้วครับยาลาสองอาทิตย์ติด พ่นตอนอายุประมาณ เก้าสิบวัน ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ นะครับ สวยเลยต้นนี้ เป่ง ก็เนี่ยฮะไอ้รุ่นแรกนะครับมีประมาณสี่ร้อยกว่าๆลูกสวยสวยมากปีนี้ ปีนี้ดูแลดีบำรุงปุ๋ยยาถึง เพราะว่ามีเวลามาทำเยอะเสาร์อาทิตย์เต็มๆ ไม่ค่อยติดงานอะไร ก็มาบำรุงทั่วอาทิตย์ ดูแลทั่วถึง ปุ๋ยยาหมดไปเยอะเยอะมาก เนี่ย นี่ก็รุ่นแรกรุ่นเนี้ยประมาณสี่ร้อยกว่า กำลังจะได้ไปเมืองจีน ตอนนี้ประมาณสี่สิบลูก อันนี้รุ่นแรกมีอยู่สี่ ห้าลูกอันนี้ ใหญ่บึ้ม ตกไซส์ร้อยเปอร์เซ็นต์กับรุ่นสุดท้ายครับรุ่นกระป๋องนม ก็โดยรวมก็ประมาณสามสิบลูก ต้นมันเล็กก็ใช้ได้อยู่ ส่วนต้นนี้คือไฮไลท์ของผมครับต้นนี้คือรุ่นสองนะครับอายุประมาณเจ็ดสิบวันนั่นแหละถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้แหละ คือจะบอกว่าไฮไลท์ตรงที่ เนี่ยครับ หนามจีบแม่งทุกลูกเลยครับไม่มีดีเลยหนามจีบทุกลูก แต่อันเนี้ยถ้ากินเนี่ยอร่อยมากแต่ถ้าขายนี่คือตกไซส์ล้านเปอร์เซ็นต์ดูครับ ต้นหนึ่งอ่ะโอ้โหลูกสวยด้วยใหญ่กลมสวยแต่ มีประมาณสี่สิบลูกนะ ใหญ่กลมสวยแต่หนามจีบแม่งทุกลูกไม่ได้ราคาหรอกครับ อาจจะต้องเอาขายคนกินนะครับเพราะว่าทุเรียนหนามจีบอร่อยมาก พ่อค้าเมืองจีน พ่อค้าตัดไปจีนเขาไม่เอาเพราะว่าหนามจีบแต่คนกินนะจะบอกว่าโคตรของโคตรอร่อยครับทุเรียนหนามจีบ เปลือกหนาแต่เนื้อนี่สุดยอดละ อ่าต้นนี้ ต้นนี้ก็มีสองรุ่น มีรุ่นแรกเอ้ยมีรุ่นสอง กับรุ่นสุดท้ายเลยก็ประมาณสี่สิบลูกเหมือนกัน ตัวนี้ ตัวนี้นี่รุ่นสองตัวนี้ก็ประมาณสี่สิบนี่สวยมาก ปีนี้ผมมีเวลาดูแล ทุกอาทิตย์ผมมาแบบเน้นๆใส่ปุ๋ยพ่นยาเสาร์อาทิตย์นะครับ ทำเน้นๆสวยมาก ดูแลทั่วถึงแล้วสวยมาก นี่ครับนี่รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้าย มีอยู่สองรุ่นรุ่นสุดท้ายกับรุ่นที่สองรุ่นสามกับรุ่นสอง ลูกก็สวย คือทุเรียนปีนี้ทำลูกสวยน้ำหนักง่ายครับเพราะว่าฝนมันเยอะ แต่เราต้องดูแลเรื่องยานั่นแหละครับ เพราะว่ามันจะมีหนอนมีอะไรมาเยอะศัตรูพืชเยอะครับเพราะฝนเยอะ ตอนนี้ประมาณห้าสิบ เกือบเกือบน่าจะมีสี่สิบกว่าๆกับห้าสิบมีสองรุ่น ส่วนต้นนี้ปีนี้ดกปีแรก นี้ประมาณมีรุ่นสุดท้ายประมาณยี่สิบลูกดกสุดของเขาแล้วครับ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ที่รักษารากเน่าโคนเน่าไป ไอ้กิ่งที่มันเป็นมันก็มีลูกครับแต่ปีนี้เป็นไปได้ว่ากิ่งนี้อาจจะเสด็จ แต่กิ่งอื่นดูครับโคตรดก แต่ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้นนี้ แต่หมอนทองอ่ะข้อดีคือ ถึงแม้ไม่สวยขายเป็นตกไซส์น้ำหนักมันดีครับ ยังไงก็ได้เงินหมอนทองดีกว่าพันธุ์อื่นๆเพราะว่าน้ำหนักดี ต้นนี้ประมาณสี่สิบห้าสิบได้ ครับ ตัวนี้ตั้งแต่โดนน้ำท่วมไป ยังไม่กลับมาเลย ขิดไปเลยขิดไปยังไม่กลับมามีดอกแล้วก็ร่วง นี่ต้นนี้ ปีที่แล้วมีอยู่แค่กิ่งเดียวเป็นทุเรียนพวง ประมาณสิบลูกได้เงินเยอะเลยมาปีนี้ ดกมาก ปีนี้ประมาณห้าสิบลูก นะครับ ผมไว้ หกลูกเลยกิ่งนี้ ปีหน้ากิ่งนี้มีโอกาสสู่ขิดครับ นี่โคตรดก ลูกสวยด้วย อ่ะแถวสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ปลูกแทนต้นที่ตายไปอันนี้ชะนี รอไปอีกนาน แถวสุดท้ายแล้ว ไอ้ต้นนี้ ลูกใหญ่มากแต่แทบจะไม่มีสวย เป็นหนามจีบแล้วก็ ไม่ไม่สวยแล้วครับน่าจะเป็นตกไซส์แต่อย่างที่บอกตกไซส์ราคาถูก น่าจะสักแปดสิบร้อยแต่น้ำหนักมันดีมันได้เงินครับ ได้อย่างเสียอย่างแต่ถ้าคนกินนะทุเรียนแบบนี้นี่โคตรอร่อยเปลือกหนาแต่โคตรอร่อย ต้นนี้ดกทุกปีไม่เคยมีปีไหนไม่ดกดกแล้วสวยทุกปี ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ประมาณห้าสิบลูก ต้นนี้นี่มีรุ่นสุดท้ายเลย ปีนี้ดกต้นนี้ก็ประมาณห้าสิบเหมือนกัน ต้นมันใหญ่สูง เดี๋ยวครับเป็นกระจุก อ่ามาดูต้นสุดท้ายของเราแล้วครับ ต้นสุดท้ายติดกับเครื่องสูบน้ำครับ ปีนี้เครื่องยังไม่ได้ใช้งานเลยครับน้ำไม่ท่วม ต้นสุดท้ายก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ลูกครับ มันมีรุ่น รุ่นแรกอยู่นิดนึง รุ่นแรกอยู่ไม่กี่ลูกครับน่าจะสองลูกนี่แหละ แล้วก็รุ่นสองรุ่นสามมีหมด นะฮะ โอเคปีนี้ถือว่า ยิ้มได้ครับปีนี้เป็นปีที่ยิ้มได้ ได้ หนึ่งพัน ลูกเท่ากับ ปีที่ก่อนโดนน้ำท่วม เพราะว่าผมเคยได้พันลูกปีหนึ่งแล้วปีถัดมาน้ำท่วมตายไปยี่สิบต้น ก็สู้ชีวิตมา ประมาณ สามสี่ ปีได้ปีหนึ่งก็ประมาณเต็มที่ก็ สามสี่ร้อย มาปีนี้กลับมาพันละ แล้วก็รอแปลงเล็กโตกันต่อไปครับ แปลงเล็กนี่ก่อน กว่าจะโตมาได้ก็น้ำท่วมทุกปีแก้ไปแก้มาเรื่อยๆ ก็รอลุ้นปีหน้านะครับแปลงเล็กว่าจะได้เงินไหมปีนี้นี่มีประมาณยี่สิบลูกทั้งแปลง มีหมอนทองอยู่สองลูกมีดอกและได้มาแค่สองลูกที่เหลือร่วงหมด กับชะนีเอ้ยไม่ใช่กับ กับกระดุมกระดุมมีประมาณยี่สิบลูกแต่ลูกไม่สวย โอเคครับขอบคุณครับติดตามชมกันต่อไปนะครับ